สวัสดีครับ วันนี้มาแบบเพลงแบบ ให้เข้ากับสิ่งที่เราจะออกแบบกันวันนี้นะครับ เราจะออกแบบ ผมเกริ่นไปว่าเป็นยันมนตรานะครับ จริงๆแล้วมันคือ mandala นะครับ หรือ mandala หรือ mandala อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็คือมันเป็นเหมือนกับ ของทิเบตเขาอะเป็น ถ้ามนภาษาไทยรู้สึกจะแปลว่ามณฑลนะครับ ลักษณะนี้ลักษณะก็จะเป็น mandala เป็นลักษณะแบบกลมๆแบบนี้นะครับ ผมเองไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้มากนะครับ เพราะฉะนั้นเราออกแบบเดียว <laughs> ไม่ต้องไปลึกซึ้งว่าจะใช้สัญลักษณ์อะไรนะครับ แล้วเราก็จะไม่ใช้สัญลักษณ์ที่อยู่ใน อะไรนะ อยู่ในมนต์พิธีต่างๆนะครับ เดี๋ยว ของจะเข้าเรานะครับ เพราะนั้นก็เรา ออกแบบใหม่เลยนะครับ แต่ว่าเราใช้คอนเซปต์แบบ mandala อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้มาดูกันที่ผมออกแบบไปนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ ใช้ เส้นไขว้ไปไขว้มา แล้วก็อันนี้ใช้วิธีการไป draft มาเอานะครับ อันนี้สัญลักษณ์จริงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไม่ทำกันนะครับ เพราะผมไม่รู้ว่าสัญลักษณ์จริงเนี่ยแปลว่าอะไร เดี๋ยวจะซวยกันไปของเข้านะครับ <laughs> ไม่ใช่ลบหลู่นะ นี่นะครับ เราจะทำลักษณะนี้กัน อันนี้ผมก็ทำเป็นจงขยัน จงขยัน จงเป็นคนดีอันคาถาของผมนะครับ แล้วก็ ที่ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่ อันนี้นะครับ เรารู้หลักการกันก่อนนะครับ เดี๋ยววิธีคุณจะเอาไปดราฟลายยันจริงๆมาทำมันเนี่ย ก็สุดแล้วแต่นะแต่ละคนนะ คราวนี้รู้หลักการการทำกันก่อนนะครับ ก่อนอื่นก็เปิดสร้างหน้ากระดาษขึ้นมาเปล่าๆมา1แผ่นแล้วกันนะครับ คราวนี้เรามาเริ่มทำกันนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ถ้าให้เป็นเลเวล5เลเวลเนี่ยอยู่ราวๆสักเลเวล1เลเวล2เท่านั้น ประมาณสักเลเวล2นะครับ ไม่ได้ยากอะไรมากนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมก็จะวาดเส้นขึ้นมาก่อนนะครับ ก็ผมใช้วิธีเนี่ยเอาคำสั่ง pen tool นะครับ pen tool นะครับ ก็วาดเส้นนะครับ แบบนี้ลงมานะครับ บิดบิดตึ๊บ อย่างนี้ก่อนครับ บิดไปบิดมา เป็นเส้นในจินตนาการนะครับ อย่างนี้ก่อนนะครับ คราวนี้ถ้าใครวาดมาแล้วนะครับ มันเป็นแบบนี้อยู่แปลว่าเราเปิด fill อยู่ ตรงนี้เปิด fill อยู่นะครับ แต่ เปิด fill เป็นสีดำนะครับ มี fill สีดำ แต่ stroke เนี่ยไม่มีวิธีการนะครับ แบบรวดเร็วเลย คือไม่ต้องมานั่งคลิกนี้ ใช้วิธีการกลับนะครับ กด Shift แล้วกดปุ่ม X นะครับ X ที่คีย์บอร์ดนะครับ มันก็จะสลับนะครับ ตรงนี้ก็กลายเป็นเส้นแทน stroke เป็นสีดำ ส่วน fill เป็น none ก็คือไม่มีนะครับ เราวาดแค่นี้นะครับ กด Escape นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ใช้ Direct Selection Tool นะครับ ปรับเส้นนะครับ ให้ได้ตามที่ต้องการ อีกทีหนึ่ง เส้นอะไรก็ไม่รู้นะครับอย่างนี้ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ไปเพิ่ม เลือก Selection Tool นะครับ คลิกนะครับ แล้วก็ไปเพิ่มความหนาของ Stroke ขึ้นมา แล้วก็ให้เป็นเส้นแบบนี้ ก็คือเป็นเส้นแบบมีน้ำหนักนะครับ จากอ่อนไปเบา เบาไปอ่อนลักษณะนี้นะครับ เป็นเส้นเหมือนกับสเก็ตนะครับ แบบนี้นะครับ หรือใครจะวาดอะไรก็แล้วแต่นะครับ วาดขึ้นมาก่อนสักอันหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะทำการ ใช้คำสั่งนะครับ ให้มัน กลมๆเลย เรียงกันกับโค้งกับกลมๆนะครับ เรียงต่อกันนะครับ ไปที่คำสั่ง Object นะครับ เลือกที่คำสั่ง repeat นะครับ เลือกที่ radial นะครับ แบบนี้เห็นไหมมันจะเริ่มมา radial ฉะนั้นดูตรงนี้ radial repeat นะครับ มันจะมีขึ้น 8 นี่คือ 8 อัน 9 10 11 12 นะครับ ถ้าอยากได้แบบลายแบบต่อๆกันก็กดเยอะๆเลยครับ นี่ ลายก็ต่อๆกันขนาดนี้ครับ เป็นไง สวยไหมสวยไหมสวยไหมเห็นไหมมันก็เป็น abstract ดีเหมือนกันนะ นี่ลายต่อนะครับ ก็เป็นวงตรงกลางนี้ ผมเสร็จแล้วลายอันแรกนะครับ แบบนี้นี่คือศูนย์กลางของจักรวาลของผมนะครับ คราวนี้ต่อมานะครับ ผมจะทำเป็นคำบ้าง เป็นคำนี้นะครับ จงขยันจงขยันเนี่ยนะครับ ผมก็ใส่นะครับตัวอักษรนะครับ ผมพิมพ์นะครับ ร่ำรวย รวยดีกว่า รวย คำว่ารวยนะครับ ฟอนต์ก็คุณก็ไปเลือกเอาเองนะแต่นี้ผมใช้เลือกเป็นฟอนต์เชียงรายนะครับเชียงราย คำว่ารวยนะครับคราวนี้ คือถ้าเราวางตรงๆเฉยๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะ ไม่เขาเรียกว่ามันจะแข็งๆไปเราอยากได้โค้งนะครับเราก็คลิกที่อันนี้นะครับแล้วตรงด้านบนนะครับตรงนี้ตรงหลังพารากราฟจะมีตรงนี้อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ make envelope นะครับ มันก็จะโค้งๆให้เรานะแล้วเราก็ดัดเอานะครับว่า จะโค้งระดับไหนนะครับ คือถ้าโค้งมากเนี่ยมันก็จะวงไม่ได้มันก็โค้งแบบโค้งนิดนึงนะครับโค้งแบบนี้ คำว่ารวยนะครับรวยนะครับ นี่ ย่อลงหน่อย ต่อมานะครับเราใช้คำสั่งเดิมเลยคำสั่ง object นะครับเลือกที่ repeat อ๋อโทษที เนื่องจาก คำว่ารวยเนี่ยนะครับมันพอทำอันนี้นะครับมันจะไม่ใช่เหมือนภาพมันจะทำไม่ได้เพราะนั้น ต้องใช้วิธีการไปที่ object นะครับเลือกที่ expand นะครับ กดโอเคนะครับให้มันเป็นรูปภาพก่อนคุณแบบเป็นภาพก่อนนะครับจากนั้นนะครับก็ไปที่ object นะครับ repeat นะครับเลือกที่ radial นะครับ มันจะขึ้นในวงๆอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะครับขยายไปก่อน อย่าไปก่อนนะมันตกใจนะ <laughs> คนบอกอันนี้ก็สวยดีเหมือนกันเนอะก็สวยดีเหมือนกันนะครับแต่เราไม่ใช้อันนี้นะครับ วงนี้ครับเสร็จแล้วก็ไปปรับนะครับให้เป็น radial นะครับเป็น1ก่อน แล้วเราก็ปรับย่อขนาดตัวอักษรนะให้เล็กลง คือมันอาจจะมีวิธีมากกว่านี้หรือวิธีที่รัดกว่านี้นะแต่ผมอันนี้บอกตามตรงก็ไม่รู้อ่ะใช้วิธีการอย่างเงี้ยนะครับอาจจะไม่แน่ใจว่าจะมีวิธีมากกว่าวิธีที่รัดกว่านี้หรือเปล่านะในการปรับศูนย์กลางนะครับแต่ที่ผมใช้ก็แบบนี้นะครับเห็นไหมปรับให้เล็กลงก่อนเสร็จแล้วก็ กดออกไปนะครับย้อนกลับไปทีหนึ่งตอนนี้ มันยังเป็นสถานะของ radial repeat อยู่นะครับเราก็ปรับให้ขึ้นมา2 3 4 5 6 7 8 9 10ไล่ไปเรื่อย นี่ มันก็จะอย่างเงี้ยไหมครับ ด้วยนะครับด้วยนะครับนี่ เพราะฉะนั้นอยากได้คาถาอะไรนะครับก็ ใส่ไปเองเลยนะครับตามใจชอบเลยอยากได้คาถาอะไรนะครับคราวนี้อีกวงหนึ่งนะครับเราทำวงนอกกัน ให้ได้ยินเสียงโคกโคกโคกนะครับเสียงน้องหมานะครับ <laughs> เราทำวงนอกกันนะครับตอนนี้รวยแล้วนะครับเราทำวงนอกกันนะครับก็ ใช้คำสั่งอื่นๆบ้างคือไม่จำเป็นต้องใช้คำสั่ง pen อย่างเดียวนะคำสั่งพวก paint brush ก็ได้นะครับ ทำเป็นเลข infinity นี่มันเป็น สัญลักษณ์ infinity นะครับไม่มีสิ้นสุดนะครับ อันนี้แบบ infinity แบบว่า ป่วยๆ <laughs> แต่ว่าเวลาทำโทษทีเวลาทำควรจะทำอันบนนะอย่าไปทำเฉียงๆนะ เวลาทำก็ทำอันเนี้ยสำหรับอันบนเลย infinity นะครับโอ้ นี่ผมใช้เมาส์นะครับ นี่นะครับแล้วก็ปรับนิดนึง อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วทำไงครับเหมือนเดิมนะครับไปที่ Object นะครับแล้วไปที่ Repeat นะครับ Radial นะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ ขยายออกมา แล้วก็ปรับให้เหลือ1นะครับ ปรับให้เหลือ1นะครับเสร็จแล้วก็เข้าไปย่อนะครับตัวนี้เห็นไหม มันมีเศษเศษอยู่ มันมีตรงนี้ไม่เรียบร้อยอยู่นะครับเราก็ ไปปรับแก้ด้วย นะครับให้ชนกันเรียบร้อยซะ เส้นนะครับถ้าอยากจะปรับนะครับตรงนี้ก็ปรับได้นะครับแล้วก็ ปรับเส้นให้เป็นแบบอย่างนี้ ให้ดูเป็นเส้นเหมือนเขียนธรรมชาตินะครับแล้วก็ย่อให้เล็กๆนะครับอันนี้กลับดูเรเดียลใหม่นะครับปรับเป็น2ไปไหนละโอ้ยวงใหญ่เกิน <laughs> วงใหญ่เกินวงใหญ่เกินวงใหญ่เกิน อันนี้ใช้คำสั่ง alignment ช่วยได้นะครับเผอิญว่าของผม หน้าจอตัวนี้มันติดอยู่นะครับต้องเรียก alignment กลับออกมา นะครับ ตัวนี้ ขยับ เป็น3 4 5 6 7 8 9 10ไล่ไปเรื่อยๆครับ นี่ก็จะได้เหมือนกับเป็นโซ่ขึ้นมานะครับ Alignment นะครับเซตเป็นกลางนะครับเปิดหน้าต่าง alignment นะครับถ้าอยากให้ทุกอย่างเป็นกลางนะครับก็เปิดหน้าต่าง alignment นะคลิกครอบนะครับ ตรงนี้กลางกลาง ตอนนี้ได้กระถ่ายแล้วคราวนี้อีกอันหนึ่งแล้วกันนะครับเป็น เหมือนกับ ให้เป็นรัศมีแสงตรงนี้นะครับอีกอันหนึ่งก็จะจบแล้วนะครับ เอาเป็นตึ้ง เป็นสามเหลี่ยม แบบนี้ เป็นเหมือนกับยันนะครับอย่างนี้ตึก ตึก ตึกผมสร้างตรงๆก่อนนะดูนะ ผมกดปุ่ม alternate นะครับแล้วก็ให้บิด อย่างนี้ก็ได้นะครับก็ใช้วิธีการลัดเอา นี่ alternate นะครับแล้วคลิกที่เส้นก็จะบิดให้นะครับแบบนี้ โอเคอันนี้ได้เป็นอันนี้ขึ้นมาแล้วนะครับข้างบนรู้สึกแหลมไปนิดนึงนะครับ ย่อลงมาหน่อย ปิดเส้นนะครับปึ๊บเสร็จแล้วนะครับก็ทำไงครับเปลี่ยนขนาดเส้นนะครับให้มัน เล็กๆให้มันใหญ่ขึ้นไม่เล็ก แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบของเส้นนะครับจะดูธรรมชาติ ตอนนี้นะครับเราก็ได้เส้น เป็นขดๆแบบนี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะคราวนี้เราจะทำการ ให้เส้นนี้นะครับวนรอบเหมือนเดิมนะครับก็เราก็ไปที่เหมือนเดิมนะ Object นะครับเลือกที่ Repeat นะครับแล้วก็ Radial นะครับ มันขึ้นมาแบบนี้มาแล้วก็ ขยายนะครับ Radial ออกมา เราก็ดูนะครับคราวนี้เอามาให้ข้างนอกนิดนึง ตรงนี้นะครับมันจะเป็นเส้นอย่างนี้เราสามารถ edit นะครับดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับ เมื่อกี้นะครับผมสอนก็คือ ผมให้ไปเลือกที่1ใช่ไหมแต่คราวนี้เราอยากจะเห็นเลยเนี่ยนะครับแล้วก็ดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถขยับหมุนนะครับ เราจะเห็นผลลัพธ์ณตอนนั้นเลยว่าเป็นยังไง แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เลือก กลับไปอีกรอบนึงครับ กดลูกศรนะครับ แล้วก็คลิกนะครับ แล้วก็ เพิ่ม radial นะครับ อย่างนี้ อย่างนี้นะครับ ถ้าอยากให้แน่นกว่าเดิมก็คลิกไป เรื่อยๆ นี่ก็จะแน่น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 ขึ้นนะครับ อันนี้ปาไป100แล้วนะครับ มันจะสุดได้ที่100นะครับ อย่างนี้นะครับ เรา edit ได้นะครับ ยัง edit ได้ตลอดนะครับ แล้วก็ edit นะครับ ให้เส้นมันหนา นี่นะครับ นี่ตอนนี้สมมติว่ายันเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยัน <laughs> ผมว่าเหมือนวงล้อ10ล้อนะ <laughs> ที่คิดเป็นยันแล้วกันนะครับ ตอนนี้ยันเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ต่อมานะครับ เราจะทำเป็นสีทองกันนะครับ สีทองเนี่ยเราต้องใช้ลักษณะของ gradient ในการไล่สีนะครับ แต่เกิดว่าแบบเร็วๆเลยเนี่ยนะครับ จริงๆแล้ว งานบางอย่างผมบอกว่าถ้าเกิดเขามีอยู่แล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทำให้เสียเวลานะครับ เราสามารถใช้สิ่งที่มีอยู่แล้วเนี่ยมาได้เลย แต่ถ้าอยากจะฝึกก็ฝึกไล่ gradient ได้นะครับ ผมก็ไปดาวน์โหลดนะครับ ไปที่ Freepik นี่แหละนะครับ ก็ไปดาวน์โหลด gradient เนี่ยสีทองมา อันนี้นะครับ ก็ต้องกดดาวน์โหลดมานะครับ อันนี้ไม่ต้องพรีเมียมก็ได้ อันนี้ฟรีก็จะมีนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดมาเลย นะครับ ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ เราก็จะได้เป็น gradient สีทองมา เป็นลักษณะนี้ เป็นลักษณะนี้นะครับ เราจะได้ทองไล่ๆมานะครับ ถ้าแบบวิธีง่ายๆนะครับ เราไม่รู้จะเอาทองอันไหนดีนะครับ เราก็ copy หมดเลยครับ copy Ctrl C นะ Command C หรือ Ctrl C นะครับ เสร็จแล้วนะก็ไปที่ ยันที่เราสร้างนะครับ กด Command V หรือ Ctrl V นะครับ วางไปเลยครับ คราวนี้วิธีการเปลี่ยนสีทองนะครับของวัตถุพวกนี้นะครับ แนะนำว่าไปใช้คำสั่งของ Appearance นะจะง่ายที่สุดนะครับ จะ edit ทีหลังได้ด้วยนะครับ ก็ไปที่ Windows นะครับ หรือที่ Appearance นะครับ ก็จะขึ้นหน้าจอนี้มาปึ้งนะครับ วงในก่อนเลยนะครับ เปลี่ยนนะครับ ที่คลิกที่ Fill นะครับ Add New Fill ตรงนี้นะครับ เลือกที่ Fill นะครับ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วกดปุ่ม I นะครับ ที่คีย์บอร์ดนะครับ แล้วไปจิ้มสีทองเลยครับ แบบนี้อยากได้สีไหนก็จิ้มเลย แล้วก็ดูผลลัพธ์นะครับ กดปุ่ม V อีกรอบหนึ่งนะครับ ดูทองสมมติอยากได้ทองนี้นะ โอเค เรียบร้อยนะครับ อันนี้เหมือนกันครับว่ารวยนะครับ รวยคลิกที่ fill นี้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่กดปุ่ม I นะครับ ที่คีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็ไปดูสีทองที่ต้องการเลยครับ ตรงนี้นะครับ วง Infinity นะครับ เหมือนกันนะครับ กดปุ่ม I นะครับ ไปดูสีทองที่ต้องการ บางทีอยากได้คนละเฉดเนี่ย ก็สามารถเลือกได้ตรงนี้นะ อยากได้ทองกับทองคนละเฉดนะครับ ก็เลือกได้เลย นี่ ตอนนี้ของเราเนี่ยทองหมดแล้ว ทุกอันนะครับ ถ้าอยากให้ สีมันขับออกมานะครับ ผมก็ใช้สีดำเลย คลิกครอบนะครับ สีดำนะครับ แล้วก็ทำไงครับ ส่งไปด้านหลังนะครับ Shift Command แล้วก็ปุ่มปีกานะครับ ก็จะส่งไปด้านหลังนะครับ แบบนี้เห็นไหม เราก็จะได้ยันมนตราของเราขึ้นมาแล้ว นี่นะครับ เป็นไงครับ ง่ายไหมง่ายไหม ก็ไม่ยากนะ แล้วก็สนุกด้วย ลองไปทำดูนะครับ ได้ลวดลายไหนนะครับ ส่งให้ผมดูบ้าง ถ้าใครไม่กล้าส่งใต้คอมเมนต์ ส่งมา inbox ก็ได้ครับ อยากจะเห็นเหมือนกันว่าเพื่อนๆทำได้หรือเปล่านะครับ จะดีใจมากถ้าทุกท่านส่งมานะครับ ว่าดูแล้วทำได้นะครับ อันนี้ประยุกต์ใช้อะไรได้บ้างนะครับ ก็ ไม่ใช่ยันอย่างเดียวแหละ ทำดอกไม้ก็ได้นะครับ ทำพวกดอกไม้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็สามารถประยุกต์ใช้ได้นะครับ วันนี้นะครับก็ได้ทำการสอน สร้าง mandala ไปแล้วนะครับ ก็ลองไปทำดูนะครับ ถ้าติดขัดตรงไหน inbox มาถามได้นะ วันนี้ presentation.nth แล้วก็ผมดอยครับ ต้องขอลาไปก่อนนะครับ หวังว่าจะมีความสุขในการทำ mandala กันนะครับ